สวัสดีครับผมนะครับ LEAVER สอโลลิต้าวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำท่ามวยไทยโบราณทุ่มทับจับหักนะครับซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะมาเรียนท่ามวยไทยโบราณจะมีการทุ่มมีการหักที่มันอันตรายใช้ในสงครามนะครับเราต้องมาเรียนท่าแรกกันก่อนเป็นพื้นฐานเรียกว่าท่าไพรีศิโรราบนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้ผู้ช่วยผมนะครับ นด ไอเคียวตันสอคิง LEAVER นะครับผมมาเป็นผู้ช่วยสอนนะครับ เดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมถึงซ้อมกันพื้นแบบนี้ไม่ใช่พื้นจิ๊กซอว์เหรอไม่มีครับผมมวยไทยโบราณไม่มีพวกพื้นจิ๊กซอว์เราซ้อมกันแบบนี้แต่โบราณนะครับที่จะมา สวัสดีครับ ครั้งก่อนคุณไหนกันนะ สวัสดีครับผม ครูออน นำตัวไปแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำท่าไพรีศิโรราบกันต่อนะฮะ เดี๋ยวผู้ช่วยผมนะครับยุทธบาทาสอคิง LEAVER เคลมเป็นชื่อนี้หมดโอเคนะต่อไปนะครับ จะให้ยุทธบาทาเนี่ยใช้ท่า ที่ทำให้ผมเนี่ยยอมแพ้เรียกว่าท่า บาทารัดพันนะครับไม่ได้คิดสดนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของท่าบาทารัดพันกันเลย เป็นการสู้ไปแล้วเขาจะหักผม
ท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นข้อของฝรั่ง จะเป็นการยอมแพ้เทิดแสดงท่าทางยอมแพ้คือตบ เป็นแปลว่ายอมแพ้ซึ่งมันไม่บอกอะไรไม่บอกเล่าเรื่องราวอะไรเรามาดูการยอมแพ้แบบของไทยกัน
ก็ นี่นะก็เป็นตัวอย่างของการยอมแพ้เรียกว่าท่าไพรีศิโรราบแบบของไทยจะมีการบอกเล่าเรื่องราวจะมีอะไรที่มากมายประดุจเหมือนกับการรำไทยที่จะมีท่วงท่าบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่อ่านได้เป็นหนังสือเลยนะครับจะมีความประณีตมีอะไรมากมายกว่าของพวกฝรั่งเขานะครับนี่ก็เป็นท่าเบื้องต้นที่ใครจะเรียนมวยไทยสายโบราณที่มาจับหักจะต้องฝึกเรียนรู้การยอมแพ้ก่อนนะครับต้องยอมแพ้แบบนี้ให้เป็นถึงจะเริ่มต้นได้ครับผมนี่จบทานแนะนำตัวเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ